แบบการจัดงานวิธีการดำเนินงานของเรานะฮะ
อืม
เสร็จแล้วเราก็จะมีการให้ตัวแทนแต่ละภาคขึ้นมารับมอบธงนะครับ
อืมฮึ
แบบตรงนี้เสร็จรับมอบธงเสร็จเราก็จะมาถ่ายภาพร่วมกันและปล่อยขบวนเพื่อยังไปยังหกภูมิภาค
อ่าฮะ
อย่างวันนี้จะเกิดงานที่ระยองที่ปากน้ำที่นครนายก
อ่าฮะ อ่า แล้วที่
โคราช
โคราชเออ
อ่านะฮะขณะเดียวกันตัวแทนภาคเหนือกับภาคใต้ก็มารับเพื่อไปจัดงานที่ปากพนังตัวแทนภาคเหนือเดินทางจากอุตรดิตถ์แล้ว
อืม อืม
นะครับ ก็ลงตัวครบหมด
อืมนี่คือธงวันนี้นะ
ครับแล้วก็ก็คือผมจะส่งไมค์ลอยให้พี่ก็คือว่าในส่วนหนึ่งก็คือผู้สื่อข่าวช่องเจ็ดช่องเก้ามาเนี่ยนะฮะก็เผื่อว่าคือเวลาที่ผมบอกว่าเอ่อให้สัมภาษณ์ความเห็นของเพื่อนๆแต่ละแต่ละกลุ่มอะไรเงี้ยนะฮะพี่ก็เดินสัมภาษณ์กับเขาให้เขาส่งเสียงมาแล้วก็ตอบให้คำถามครับ พี่ยุทธไป เข้าไปพบคุณหญิงหน่อยไหมครับพี่ยุทธพี่หนุ่มก็เข้าไปพบเดี๋ยวเดี๋ยวคุณหญิงมานะได้นะครับ
ไอ้ไมค์ไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
นี่ผมกำลังให้ check sound อยู่เนี่ย
เออ
ผมไม่รู้เสียงไม่ออก
เสียงเสียง
เสียงไม่ออก
เสียงไม่ออก
ก็เดี๋ยวบนโลก
แสดงไม่ได้ขายเสียงนะเสียงไม่ออก เอาสองที่น้อง
ตอนนี้ก็ดูแลนะฮะบอกน้องๆได้แล้วก็ เอา
เอาเมื่อไหร่ก็บอกนะ
ครับอ่าฮะ พี่ไก่แหลมฉบังก็อยู่ตรงนี้นะครับเมื่อกี้ผมมองมองตรงมาผมอาจจะยังทักได้ไม่ทั่วถึงนะฮะสองไหนไรเดอร์นะครับครับพี่ขาขาเต้นไรเดอร์ พี่เปียกนะครับพี่เปียกพี่มาหรือยังครับเนี่ย ครับผมพี่โจพี่บุ๊ค ไม่มีแต่พี่แค่
ไปแล้ว ไปแล้วนะไปเมื่อ
เมื่อวานใช่ไหม
เออคุยไม่จบ แล้วเสร็จแล้วมันก็เกิดการ เล็กหลังๆก็ไม่ค่อยมองหน้า